สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wilawan นิสกุล นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูหนึ่ง สาขาวิชาเอกภาษาไทย วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอสื่อการสอนที่มีชื่อว่าเกมบอลลูนคำสุภาพ สื่อชิ้นนี้นะคะ ได้จัดทำขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อม และทดสอบความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับคำสุภาพค่ะ ว่านักเรียนนั้นนะคะ มีความรู้พื้นฐานมากแค่ไหน และสื่อชิ้นนี้นะคะ ยังสามารถใช้เป็นการเสริมแรงและกระตุ้นให้นักเรียนสนใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขั้นตอนในการใช้สื่อเกมบอลลูนคำสุภาพนะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ กดปุ่ม Start ค่ะ สอง เลือกหมวดคำสุภาพเพื่อเล่นเกม แล้วก็ข้อที่สามค่ะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องจากบอลลูนนะคะ นักเรียนคนไหนนะคะ ตอบถูกและตอบเร็วนะคะ ก็จะได้คะแนนคนละหนึ่งคะแนนไปค่ะ จากตัวอย่างนะคะ เราจะเลือกเป็นหมวดของสัตว์ค่ะ จากนั้นนะคะจะมีภาพตัวอย่างขึ้นมา โดยครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ สิบ วินาที เพื่อพิจารณาว่าภาพนั้นตรงกับคำตอบใดในบอลลูนค่ะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องค่ะ การบูรณาการสื่อการสอนชิ้นนี้นะคะ สื่อการสอนเกมบอลลูนคำสุภาพนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ในทุกขั้นตอนของการสอนเลยค่ะ และยังสามารถปรับใช้ได้กับทุกกระบวนวิชาอีกด้วยนะคะ